สวัสดีจ้ากินแซ่บสไตล์เหมยลี่จ้ามื้อนี้ได้เมนูแบบง่ายๆเด้อจ้าแต่ว่าแซ่บแสนอร่อย ผัดผักซอส <coughs> ผัดผักซอสจีนอ๋อ กินมันยังฉุนอยู่จ้ะ ก็เลยสมัคร ขออภัยนะคะ อืม มะเขือดู แล่แดก อืม อืม พริกไม่เผ็ด มะเขือแหล่ไหม พี่น้อง ทั้งๆที่ แช่น้ำเกลือเป็นชั่วโมง สีเขาก็เลยไม่สวยงาม แต่ว่า ความอร่อย เหมือนเดิม เพียงแค่ รูปลักษณ์ภายนอกบ่งาม อืม มักกินเล่น อืม เป็นเมนูที่คนสงสัยนะคะว่า ใช่เมนูส้มตำหรือเปล่าตำมะเขือหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ผัดผักค่ะ ผัดผักซอสจีน อร่อย ถ้าไม่มีซอสจีนแล้วก็ พันน้ำมันหอยบานเท่านะจ๊ะก็ได้ แซ่บคือกัน ถ้าอยากแซ่บ ใส่พริกน้ำ แต่ถ้ามีเด็กทานด้วยก็ไม่ต้องใส่ พริกไม่เผ็ด กินตอนร้อนๆอร่อยมาก ถ้ามีข้าวสวยสัก ถ้วยน้อยๆเนี่ย กำลังดีเลยค่ะ งามเนาะ มีสองขนาด สั้นกับยาว มีประโยชน์มากเลยค่ะ แถมอร่อย ลองใช้กินมึงแล้วจ้ะ แซ่บเลย อืม เอาละจ้ะพี่น้องจ้าจากในมือนี้มือลีก็ต้องขอตัวลาก่อนนะจ๊ะแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย